นิตินาถค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เราคุยกันเรื่องเอาภาพรวมราคาทองคำตลาดโลกก่อนแล้วกันนะครับเป็นไงบ้างครับมันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามากระทบกับราคาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็มีส่วนในการทำให้ราคาทองคำมีการแกว่งตัว แต่หลักๆเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำนอกจากจะปรับตามปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ยังปัดไปตามปัจจัยทางเทคนิคด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แต่ผลการประกาศออกมาเหลือลบหนึ่งซึ่งถือว่าออกมาเป็นตัวเลขค่อนข้างแย่มากๆ หรือแม้กระทั่งตัวเลขการจ้างงานที่ประมาณการไว้ที่ เจ็ดจุดแปด แต่ก็ออกมาที่ เจ็ดจุดเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายปัจจัยที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแม้กระทั่งการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาก็ก็ไม่ดีเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยในความถ้าทองคำขับเคลื่อนไปตามปัจจัยทางเทคนิคทางพื้นฐานเนี่ยทองคำน่าจะปรับตัวขึ้น แต่เหมือนกับว่าแค่ระยะสั้นหลังจากปรับตัวขึ้นแล้วไปแตะที่แนวต้านก็มีการเทขายทำกำไรลงมา
ครับ
ก็ลงมาอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า แต่เมื่อเช้านี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนจะลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็แนะนำว่าน่าจะลงทุนตามกรอบปัจจัยทางเทคนิคโดยเอาปัจจัยพื้นฐานมาเป็นตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อนอาจจะมีการขยับขึ้นถ้าประกาศออกมาแล้วผลผลออกมาไม่ดีแต่ก็ยังมีแรงขายกับการทำกำไรระยะสั้นตามแนวต้านนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทิศทางของราคาทองคำจากนี้ไปมันจะเคลื่อนไหวยังไงครับ
น่าจะเป็นช่วงไซด์เวย์อยู่นะคะที่แนวรับเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า น่าจะเป็นจุดทยอยสะสมได้แล้วก็ที่จุดแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อยแปดสิบห้า หกร้อยเก้าสิบห้า ตั้งแต่มกรายังไม่สามารถเบรก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นแต่ละจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทยอยทำกำไรระยะสั้นดิฉันก็ยังมองว่าสัปดาห์นี้การขับเคลื่อนของทองคำก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ค่ะ
อย่างช่วงตรุษจีนที่ใกล้เข้ามาเนี่ยมันมีผลทำให้ราคาทองคำขยับเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยด้วยปัจจัยของทางด้านตรุษจีนซึ่งมีมีการบอกว่าจะมีดีมานด์เข้ามาเยอะแต่โดยความเป็นจริงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยการขับเคลื่อนของทองคำก็ยังขับเคลื่อนไปตามปัจจัยทางพื้นฐานนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้น
คือเศรษฐกิจดีอย่างที่ ปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงตรุษจีนมีการดีดขึ้นมาประมาณ หกเจ็ดสิบ เหรียญ หลักๆก็มาจากการที่มีมีสงครามทางทางด้านตะวันออกกลางแล้วก็มีการประกาศของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่ง ประกาศออกมาแล้วตัวเลขไม่ดีสองตัวนั้นเป็นตัวขับเคลื่อนแต่ สามสี่ ปีถัดไปเนี่ยก็คือว่าแทนที่จะช่วงตรุษจีนเป็นขาขึ้นกับการกับกลายเป็นขาลงอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยนัยยะของช่วงตรุษจีนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมี demand การซื้อ physical เข้ามาจริงๆแต่ก็ไม่ได้สามารถทำให้ทองคำขึ้นไปได้ค่ะ
อืม
หลักๆเนี่ย
ค่ะ
ทองคำตอนนี้จะมาอยู่ในมือตลาดทุนกันซะมากกว่าค่ะ
อืมคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มาจากความคึกคักของว่าเอ๊ะเทศกาลตรุษจีนให้ของขวัญอะไรกันเป็นการไปซื้อทองคำเยอะๆอันนั้นไม่ได้เป็นปัจจัยซะทีเดียว
demand ยังไม่มากยังไม่มากพอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว volume ใหญ่ๆเนี่ยมาจากตลาดทุนมากกว่าค่ะ
อืมค่ะ
เอาง่ายๆเลยตลาด
ครับ
physical เนี่ยโดยปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่แล้วแต่ถ้าไป convert ไปที่ตลาดทุนเป็นตลาด COMEX เนี่ย volume มันน่าจะเกินสิบเท่าอะค่ะ
อ๋อค่ะในช่วงสัปดาห์ก่อนจะถึงตรุษจีนนี่ก็ยังก็ยังมีนักลงทุนไปไปดูเรื่องของการลงทุนในทองคำกันอย่างคึกคักอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อก็ยังเยอะค่ะยังเยอะค่ะแต่สังเกตได้ว่านักลงทุนเริ่มปรับพอร์ตตัวเองในการลงทุนอย่าง
ยังเยอะอยู่
อดีตเนี่ยการลงทุนในทองคำเนี่ยจะลงทุนในระยะยาวก็คือซื้อไปจนถึงกำไรระยะหนึ่งแล้วค่อยปล่อยขายแต่ด้วยความที่ปัจจัยของทองคำเริ่มขับเคลื่อนไปตามปัจจัยทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานแล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยเหมือนจะขับเคลื่อนแต่ละครั้งอยู่ในกรอบแคบๆนักลงทุนก็เริ่มปรับพอร์ตวิธีการลงทุนมาเป็นการลงทุนระยะสั้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากนี้ไปยังไม่มองเห็นว่าเป็นการลงทุนการลงทุนระยะยาวจะให้ผลนะคะมีการ forecast ของนักวิเคราะห์หลายๆค่ายจากต่างประเทศเนี่ยเขา forecast ไว้ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย high น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไตรมาสสองน่าจะไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วไตรมาสสามเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ high น่าจะไปอยู่ที่ไตรมาสสุดท้ายคือไตรมาสสี่จะอยู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นี่คือเขาเอาของนักวิเคราะห์มาหลายๆค่ายแล้วก็มามารวมและทำเฉลี่ยจากอันนี้เป็นผลการประกาศของ World Gold Council นะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้น
โดยการเอาทั้งหมดมารวมกันแล้วก็
ฮะ
ถัวเฉลี่ยมาค่ะ
ครับคือในช่วงช่วงระยะนี้เนี่ยนักลงทุนก็เล่นรอบสั้นๆไปนะฮะ
ใช่ค่ะสังเกตได้ว่าจากเดือนมกราเนี่ยการขับเคลื่อนของทองคำที่ low สุดกับที่ high สุดเนี่ยจะอยู่ average ประมาณเจ็ดสิบเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนประเมินได้ว่า low จะอยู่ระดับไหนแล้วก็ช้อนซื้อแล้วก็รอจน high เมื่อไหร่แล้วก็ขายก็จะสามารถทำกำไรได้เยอะแต่ถ้านักลงทุนที่ลงทุนระยะสั้นในการแกว่งตัวของทองคำเนี่ยแต่ละครั้งก็จะประมาณ สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถทำกำไรได้เป็น daily trade ค่ะ
ครับมันเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับช่วงนี้ด้วยไหมครับในความเห็นคุณพวันเนี่ยครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้านักลงทุนที่จะลงทุนระยะยาวถามดิฉันแล้วเมื่อไหร่ที่ทองคำมาอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อย ระดับนั้นน่าจะทยอยเอ่อสะสมอาจจะเฉลี่ยพอร์ตตัวเองอย่างสมมุติว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเฉลี่ยมาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนระยะยาวแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนระยะสั้นค่ะ
ครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ก็ต้องรอให้มันย่อลงมาอีกสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะเชื่อว่าในอาทิตย์นี้จะเห็นนะคะ
นะครับน่าจะเป็นจังหวะ
ระดับพันเจ็ดเอ่อเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบพันหกร้อยห้าสิบน่าจะเห็นก็ทยอยสะสมได้ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ต้องหมดนะแค่แบ่งแบ่งมาสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในสี่
ทยอยถ้าเป็นระยะยาวเป็นหนึ่งในสี่น่าจะเหมาะสมค่ะ เพราะว่าการแกว่งแกว่งตัวเนี่ยมันแคบมาก การถือยาวเนี่ยสู้การลงทุนระยะสั้นไม่ได้น่าจะทำกำไรได้มากกว่าค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณภวันครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณภวันนววัฒนทรัพย์นะรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับตอนนี้ราคาทองคำก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง